ขอบคุณครับ เพลงอีสานผ่านไปแล้ว หืม อะไรนะ ลูกทุ่งเพลงไทยอยากได้อยากฟังเพลงไทยใช่ไหม อยากฟังเพลงไทยลูกทุ่งได้ครับวันนี้เรามอบให้อยู่แล้วนะครับผม อะไรนะ อยากฟังได้นะครับขอบคุณครับ ผมมีปีกมาให้อีกแล้ว นะฮะวันนี้ปีกแดงด้วย ขอบคุณครับ ขออนุญาตใส่ปีก ขอบคุณครับ อ่ะเหมือนกับว่าตามกำหนดการนะครับ เหมือนทางทีมงานจะให้ อ่าแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่อยากมอบรางวัลมาลัยให้มอบให้ที่เพลงนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยคุณนาคุณตา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะบทเพลงนี้ครับ มาในแนวของลูกทุ่ง บ้านเรากันบ้าง ขอบคุณครับมอบให้กับทุกคนครับยิ่งโตยิ่งสวยครับ